สวัสดีครับ Sneak Run TS ครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า sneaker ของ ASICS นะครับ เป็นรุ่น ASICS Gel Kayano 14 นะครับ สี White Smoke Grey นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆของ ASICS เลยนะฮะ Gel Kayano 14 นะครับนะฮะรองเท้ามันขายดีด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายใส่ไม่เมื่อยใส่เดินนานๆเนี่ยนะครับไม่มีเมื่อยไม่มีปวดหลังไม่มีเมื่อยเท้าล่ะนะครับแล้ววัสดุเขาพรีเมียมจริงๆนะครับวัสดุเขาเนี่ยจะเทียบเท่ากับพวก New Balance ตระกูล 99 เลยนะที่เป็น Made in USA นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับพวกนั้นก็เป็นวัสดุหนังกลับนะฮะและตัวนี้ก็เป็นวัสดุหนังกลับเช่นเดียวกันนะครับหนังสวยมากนะตัวนี้นะครับแล้วพื้นนะครับพื้นโฟมให้มาเยอะมากนะครับแล้วมีวัสดุนะครับรองรับอุ้งเท้าเราด้วยนะครับถ้าไม่มีตรงนี้เวลาเราเดินเนี่ยเรากดทับเส้นกลางเท้าเรามันจะเมื่อยนะครับนะฮะแล้วตัวนี้มีรองรับไว้เจลหน้าและเจลหลังนะครับตัวเจลนุ่มมากนะครับตัวโฟมชั้นกลาง firm มากด้วยฮะ นะครับอย่างที่บอกครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับมันนุ่มแต่มันไม่ย้วยนะฮะมัน firm แต่มันไม่แข็งนะครับนะฮะ ผมเคยใส่รองเท้าที่มันนุ่มมากๆนะครับนะฮะใส่แล้วมันจะเมื่อยเท้านะครับใส่นานๆนะเมื่อยเท้านะครับใส่แรกๆอาจจะนุ่มดีนะครับพอใส่นานๆไปเนี่ยต้องมานั่งนวดเท้ากันนะครับหรือรองเท้าที่มันแข็งไป firm ไปนะครับรองเท้าพวกนั้นใส่แล้วก็จะเจ็บเท้าแล้วก็จะปวดหลังผมเป็นคนหนึ่งนะใส่รองเท้าแข็งแล้วปวดหลังนะครับแต่รองเท้านุ่มเกินก็จะเมื่อยเท้านะครับนะฮะเพราะว่ามันย้วยไปหมดนะครับและตัวนี้ ใส่ดีมากๆแล้ววัสดุนะครับว่าหนังกลับนะครับ วัสดุดีมากๆเลยนะครับข้างเท้าด้านในก็จะเป็นโลโก้ ASICS เขาอะนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยมากนะครับรองเท้าตัวนี้วัสดุดีมากนะครับนะฮะ รองเท้าตัวนี้มันก็จะเหมาะกับสำหรับคนที่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปเที่ยวต่างประเทศนะครับเดินยาวๆหรือชีวิตประจำวันเนี่ยเดินเยอะอยู่แล้วต้องการหารองเท้าผ้าใบรองเท้า sneaker ที่มันใส่สบายสักตัวนะครับตัวนี้เลยนะฮะมันใส่นานๆแล้วมันไม่เมื่อยจริงนะครับใส่เดินนานๆไม่เมื่อยจริงแล้วของปลอมเยอะมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดู insole กับใต้ insole นะครับของปลอมเนี่ยถ้าจะเป็น mirror เลยนะ เหมือนมากแต่บางจุดก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็ของแท้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับการตัดเย็บด้านในนะครับโฟมที่ให้กับมากับ insole ต้องเป็นแบบนี้นะครับผมรู้ว่ารองเท้าตัวนี้พรีเมียมมากๆนะครับวัสดุเขานะครับและรองเท้า ASICS Gel Kayano 14 นะครับแต่งตัวง่ายนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับบางคนเนี่ยอาจจะต้องแต่งตัวยังไงให้มันเข้ากับรองเท้าใส่รองเท้ารุ่นไหนให้มันเข้ากับการแต่งตัว ASICS Gel Kayano 14 นะครับแต่งตัวง่ายนะครับแล้วที่สำคัญ มันดีจริงนะครับ มันเดินสบายมากนะครับ อย่างที่บอกครับใครกำลังมองหารองเท้าที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศเดินชีวิตประจำวันเดินเยอะๆนะครับ หารองเท้าที่มันไม่เมื่อยเท้านะครับ ASICS Gel Kayano ตัวนี้เลยนะครับ เหมาะมากๆนะครับ ไม่เมื่อยเท้าไม่ปวดหลังนะครับ บางทีเดินนานๆเนี่ยรองเท้าบางตัวก็ปวดหลังนะครับ ตัวเนี้ยไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับรองเท้า ASICS Gel Kayano 14 ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Sneak Run TH ครับ วันนี้ขอจบการรีวิว ASICS Gel Kayano 14 แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ